สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูนะคะเกี่ยวแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลา หรือ
กับ กับขนมจีนสายรุ้ง
กินขนมจีนสายรุ้งขนมจีนที่ว่าเจ็ดสีอันนี้เขาซื้อเพื่อนของคนหนุ่มก็ซื้อมาฝากแล้วก็ซื้อพร้อมทั้งไข่ด้วยนะเนี่ยไข่เป็นแพ็คเลย
อืม
ซื้อมาฝากปีใหม่ซื้อของมาให้แล้วจี้เพ็กก็เออ
อันนั้นของดีเมืองแปดริ้วนะ
ของดีเมืองแปดริ้วอ่ะจี้เพ็กก็ว่าเจนนี่จะทำ ขนมจีนนะคะ
ขนมจีนเจ็ดสี
ไอ้ ขนมจีนเจ็ดสี
เห็นสีแล้วอยากกิน
เห็นแล้วอยากกินน่ะคือขนมจีนทำได้ปลาเนี่ยปลาของเราปลาทะเลนะคะวันนี้ได้เนื้อปลาเมื่อเช้าได้เนื้อปลาเออ ปลาเก๋าตัวเล็กๆอ่ะที่เขาแล่ขูดเอาเนื้อมามามาขายแล้วนะเอาแต่เนื้อมันล้วนๆมาขายเนี่ย
จี้เพ็กมาทำเป็นอะไรนะ
จี้เพ็กจะมาปั้นให้เป็นลูกชิ้น เล็กๆเล็กๆเหมือนกับไอ้ปั้นๆเป็นก้อนๆเล็กๆอ่ะแล้วก็ใส่ลงไปแกง จะอร่อยนะทำเป็นลูกชิ้นปลา ทำเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วแกงนะเดี๋ยวเราเรานั่นเราแตะน้ำเกลือหน่อยๆก่อน นี่น้ำเกลือนะคะถ้วยนี้น้ำเกลือ เอามาขยำกับน้ำเกลือ
ทำไมต้องแต่น้ำเกลือ
ให้มันเขาบอกว่าให้มันเหนียวหนึบถูกน้ำเกลือแล้วมันจะเหนียวขึ้น แล้วก็เข้าเครื่องปั่นถ้ามันมีครกใส่ครกตำก็ได้แต่วันนี้เราขี้เกียจใส่ครกเข้าเครื่องเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ปั่นไปรอบนึงแล้วเหรอ
เมื่อกี้ปั่นไปทิ้งแล้วนะคะเนี่ยปั่นจากหยาบๆมันเริ่มเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ปั่นอีกที เนี่ยถ้าเรามีเครื่องอย่างนี้ทุ่น ทุ่นที่ว่าเราจะไปต้องใส่ครก โขกโขกโขกอย่างนี้มันเสียเวลา ถ้าเข้าเครื่องนี้แป๊บเดียว นะคะ มันจะง่ายกว่า มือแตะน้ำเกลือ แล้วก็หยิบมา
จี้เพ็กจะทำน้ำแกงอะไรนะ
น้ำกะทิกะทิเขียวหวาน
เขียวหวานลูกชิ้นปลาเก๋าเหรอ
ปลาปลากายไม่ไม่ลูกชิ้นปลาเก๋าไม่ใช่ปลากายของเราใช้ปลาเก๋า นะคะ ลูกชิ้นปลาเก๋าทำเองมือแตะ แตะน้ำเกลือแล้วก็นวด เนี่ยจี้เพ็กแกงเขียวหวานเนี่ยเครื่องแกงเขียวหวานของคุณหนุ่มนี่แหละเขียวหวานจะอร่อยมาก แกงกับปลาเขียวหวานแล้วปนกะปิหน่อยนึงกะปิดีหอม อ่าไปเดี๋ยวเราจะไปทำไอ้นี่ก่อนทำลูกชิ้นปลาขึ้นมาก่อน
แล้วมีอะไรอีกนะมะเขือ
มีมะเขือเปราะนะคะมะเขือก็เนี่ยนิดๆหน่อยๆมี
แล้วก็
ยอดโหระพาพริกแดงนะคะกะทิกล่องน้ำตาลปี๊บนะ เนี่ยแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวค่อยลวกเส้น กิน นะโอเค อ่ะเราตามไป พิเศษ ลูกชิ้นใหญ่ๆ
สวยสวย
ฮะ
สวยสวย
ใหญ่เลยนะ ปลาเก๋าก็ทำได้ลูกชิ้นอร่อย อืมหืมเด้งอ่ะ เด้งเหมือนกันนะ เอาสุกแล้ว เอาใส่นี่ไว้ใส่โคมนี่ไว้อีก เดี๋ยวก็แกง ว้าวต้องเยอะหนุ่มลอยอ่ะ ขาวลอยนะหนุ่มนะ น้ำมันก็เอาได้น้ำมันหวานเนี่ยเอาไว้แกง อืม ทำหางกะทิก่อน คั่วเครื่อง ไปไปเลย ไปเลย
เครื่องเขียวหวานประมาณขีดครึ่ง
อืม
ได้นะ
เออ
กะปิประมาณช้อนหนึ่ง
ช้อนเดียว โอ้สีมันสวยนะ
เติมน้ำไปหน่อย
เติมน้ำหน่อยนึงก่อน เวลาสุกไปต้องใส่หัวอีก ก็เรียกว่า ลูกชิ้นยักษ์ ทำมันน่ากินนี่
ไปให้หมด พริก
ทำกินเอง เอาหมดเลย
ไหนไหนก็ไหนไหน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปะสีหมู
เหลือไว้ทำไมเหลือไว้ก็เททิ้งอีกเดี๋ยว
น่ากินปรุงรสด้วยน้ำตาล ออกหวานๆนิด
น้ำตาล ดอกมะพร้าวน้ำหอมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดนะแต่อันนี้เราใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวหอมนะ
ๆได้หมด ไอ้นี่มันพอดีเขาเรามีเหลืออยู่นะเอามาใช้ใช้หมดหมด ที่เขาให้มาเนี่ยนัดก็ให้มากิน ของคนหนุ่มต้องขายของของจี้เพ็กนี่คุณนัดให้มา ทำอาหารเราต้องทำเอามาทำอาหารให้แก น้ำปลา ขาดน้ำปลา
อ๋อที่ ชีบรอด
ทิพรส
หนึ่งทัพพี
ปรุงไปก่อน
กะทิกล่องเราใช้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ
อืม
ของจี้เพ็กจะแช่น้ำเอาไว้นะมันจะไม่ดำนะ
อืม คือว่าเราอย่าผ่าไว้นานนาน
อืม
พอใกล้จะแกงก็เริ่มผ่า เลยไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือ นะคะเคล็ดลับพอใกล้ๆเราจะแกงนะครับเราค่อยมาผ่าแช่น้ำไว้เนี่ยไม่ไม่ดำหรอก เราแช่น้ำเกลือบางทีเกลือมันซึมเข้าไปในนี้อีกพาให้เค็มอีกไม่ต้องไปแช่น้ำเกลือ น้ำเปล่าเนี่ยล้างให้สะอาด พอใกล้เราจะแกงแล้วใกล้จะลงหม้อแล้วมาผ่าแช่น้ำแป๊บเดียวประมาณไว้สิบนาทีเองเขียวหวานทั้งมันออกหวานหวานนิดๆนะ ยังไม่ค่อย
เติมน้ำตาลไปหน่อย
อ่ะ
ใส่น้ำตาลหยดหน่อยนะ
อืมยังไม่ค่อยหวาน น้ำตาลทรายนะนี่ไม่ใช่ชูรสนะน้ำตาลทรายขาว ใส่ผักเลย โหระพาพริกหน่อยนึง ใส่หัวกะทิ พอใกล้ๆจะปรุงแล้วนะหัวกะทิค่อยใส่ทีหลัง อันนี้ก็ปิดแก๊สแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะคะ อืมอร่อยแน่
เขียวหวานปลาเก๋า
เด็ก เขียว หวานปลาเก๋าลูกชิ้นยักษ์ ได้แรงออกลูกชิ้นหน่อยหน่อยเหมือนคนปั้นเลย ล้างล้างเขาเรียกว่าล้าง
ขนมจีนเชียงคานนะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกจังหวัดผิด
เชียงคานใช่ไหม
เออเชียงคานจังหวัด
เห็นแล้วมันอยากกินอะเลยต้องเป็นต้องทำขึ้นมา
เลยใช่ไหมจังหวัดเลยนะ
เลยเลย เลยจำเป็นต้องทำขึ้นมาน่าน่ากินมากเลยเพื่อนเขาซื้อมาฝากเพื่อนคนหนุ่ม เอาใส่ลงไป ประมาณเจ็ดนาทีก็บอก
จี้เพ็กไม่แยกเลยเหรอคนเลยเหรอ
ไม่ต้องแยกสีลงไปเลยพร้อมกันได้ เขาบอกว่า อย่าเหมือนสลิมเลยเนาะ
มันคือสลิมหรือเปล่า
ต้องใช้ใช้แป้งสลิมมาทำแน่เลย
ขนมจีนสลิม ระวังนะ
เหมือนสลิมจริงอะ กินดูก่อน ให้กินทุกภาคก็ดีมีอะไรด้วยกินเป็นทุกภาค ใช่ไหมยายเขาพูดได้มีอะไรเราได้กินเป็นทุกอย่าง เจ็ดสี เขียวหวาน ตามมา พี่จะต้องเอาให้ครบทุกสีเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กินให้ครบตั้งเจ็ดสี ช่องเจ็ดสีเนี่ยเนี่ยน่ากินมากแกงเขียวหวานเนี่ยของแกงเขียวหวาน ของสูตรของจี้เพ็กนี่มันจะเขียวสวยนะเขียวเหลืองอะ สีมันจะสวยมากเนี่ย จะทำขนมจีนขายอะไรขายก็ก็ยังน่ากินอยู่นะเนี่ย เอาทำการชิมแล้ว
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาเก๋า
ปลาเก๋ายักษ์ แบบยักษ์เลยเนี่ย
ปลาเก๋าตัวเล็กไงเดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นใหญ่
อืมปลาเก๋าตัวเล็กๆเขาบดเขาบดเร็วเขาบอกเขาบดเร็วมาถึงเขาเข้าเครื่องปั่นนิดนึงโอ้ย สุดยอด กินสักสี่ลูกห้าลูกนี่นอน สบายสบายเลย อ่ะเนี่ย จะทำการชิมต้องกินกับลูกโตขนมจีนนะมันจะเข้ากัน ตอก็แพงอยู่ตอนนี้เป็นตอนคร อืม เอาเดี๋ยวจะทำการชิมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวชิมน้ำแกงนี่ก่อนดีกว่า อืมโอเคแล้วอร่อย ชิ้น อืม อืม
สังเกตเขียวหวานของภาคกลางมีเขาก็ใส่กระชายด้วยนะแม่แต่ของของคนใต้นะไม่เหมือนกันนะ ของคนใต้เขาไม่ใส่นะ
คนใต้เราไม่ใส่ เราเห็นแล้วอืมเวลาเขาเอาเครื่องเขียวหวานนี่เขาซื้อมาแล้วก็ยังมาปั่น
อืม
ปั่นกระชายใส่ลงไป
อืมแต่ของคนใต้ไม่ไม่กินนะ
มันก็แกงอ่ะ คนใต้เราไม่กินกระชายนะคะ แต่ถ้าคนภาคกลางเขาซื้อไปแกงนะเขาจะทำแบบนั้นก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่
อืมแล้วแต่ชอบ
แต่คนใต้เรานะไม่กินอ่ะเหมือนทุกบ้านกระชายไม่กินแปลกนะเราไม่ชอบ
น้ำยาเนี่ยไม่ใส่นะกระชายอ่ะน้ำยาใต้นี่ไม่มีกระชายใครใส่กระชายนี่ไม่ใช่นะ
น้ำยาก็ไม่ใส่ อืม
คนใต้กินปลาทะเลส่วนใหญ่ มันเลยไม่คาวใช่ไหมมันเลยก็เลยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้กระชายหรือเปล่า
ใช่ไหม มันไม่คาว ใช่ใช่ใช่สุดใครสุดมันอย่าว่ากันนะ
อืม
ของที่เพ็กที่เพ็กกินมาแต่
อันนี้เป็นข้อสงสัยเฉยๆส่วนใหญ่ภาคกลางที่แกงก็จะเป็นพวกปลาน้ำจืดนะ
ที่ไม่กินไหมอ่ะ กินดีสูตรนี้ทำง่ายๆนะซื้อแกงเขียวหวานของสั่งคนหนุ่มมาได้เลย เอาไปแกงถ้าภาคกลางเออเหมือนคนหนุ่มว่านะถ้าชอบกระชายเราก็ตัดตามกระชายใส่สักนิดหน่อยแต่ภาคใต้เราเราไม่กินนะคะ
อืม
ไม่ว่ากันนะคะ
เนี่ยเรากินกับผักผักแหนมก็มีเนี่ยนะ
อืมอร่อย
แตงสตอขมิ้นขาว
เนี่ย
ไข่ต้มนะ
ถ้าเราไม่
เนี่ย แล้วก็ขนมจีนอะไรก็ได้นะแต่ว่าเนี่ยวันนี้
กินแล้วก็ได้วันนี้พอดีเห็นเจ็ดเจ็ดสีมา
สวยๆนะก็หนุ่มเลยมาลอง
เอออยากนึกอยากจะกินเราเราต้องไปลองต้มดู มากินแล้วเอาใช้ได้อยู่อร่อย อร่อยเหมือนกันนะมันลอยอีกแบบหนึ่งลอยลอยแบบเหมือนเรากินคล้ายๆวุ้นเส้นอ่ะเนี่ยมันเส้นเหนียวเหนียว
เส้นของจังหวัดเลยนะ
อืม ต้องใจเขาต้องทำให้เป็น
อันนี้สินค้าของขนมก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีเครื่องแกงนะที่ใช้ทำเนี่ยก็คือเครื่องแกงเขียวหวานนะ เครื่องแกงส้ม
เครื่องแกงเขียวหวาน
เครื่องแกงกะทินะครับ แล้วก็จะมีผัดเผ็ดคั่วกลิ้งมัสมั่น
สินค้า
อันนั้นก็มีนะ
อืม
แล้วก็มีปลาชิงชังกรอบนะ แล้วก็มีกะปิอยู่ข้างล่างนะ กะปิดี
มีกะปิอย่างดี
แล้วก็มีสาคูแท้นะ สาคูต้น นะครับ แล้วก็มีเส้นหมี่ซัวหมี่ซั่วนะ
มีซั่วเส้นบีหุ่น
หมี่ซั่ว แล้วก็เส้นหมี่หุ้น
ปรุงแห้ง
อ่า นี่เส้นหมี่เส้นหมี่ซั่วก็จะมีเป็น ก็จะมีเป็นแพ็คใหญ่ๆเลย
เป็นแพ็คอย่างนี้เลย
มีเป็นสิบ
แพ็คนี้สิบซอง
สิบซอง
อืม แต่อย่าลืมนะคะสินค้าตัวใหม่เราเนี่ย
แล้วก็มีอันนี้ก็มีนะครับ มีอ่า
มีฮกเกี้ยนแห้งนี่ก็อร่อย
นี่ฮกเกี้ยนแห้งก็อร่อยนะจี้เพ็ก
ห่อ ห่อนี่เราผัดได้กระทะหนึ่งนะวันนั้นผัดกินอร่อยนะได้หลายคนอยู่
ทำอร่อยมาก ได้ประมาณครึ่งโลได้นะหอง
กินได้สี่คนอ่ะกินก็ไม่หมดอ่ะห่อเนี้ย
นี่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะ มีมีเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็อ๋ออีกอันหนึ่งกุ้งแห้งเกรด เอ
กุ้งแห้งก็อย่างดีชิงช้างอย่าลืมสั่งไปกินบ้างนะคะกรอบโอ้ยอร่อยมากเนี่ยทอดกรอบ
อ่าอุดหนุนกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้พร้อม
แล้วไอ้เนี่ยซื้อสาคูบ้านด้วยนะคะอร่อยมากเนี่ยสาคูบ้านมาแล้ว
พร้อมส่ง อ่าสาคูบ้านมาแล้วนะครับใครที่อยากได้มีมีไม่เยอะนะ
เราเราบอกวิธีเราบอกวิธีทำให้
คนหนุ่มเอามา
อืม
ไม่เยอะ
นิดเดียวนี่
ใครสนใจก็รีบ
สั่งสั่งจองได้เลย
ครับ
นี่เรารีบเราก็ทำเอาใส่ วิธีทำไปให้ด้วยแล้วนะคะ
โอเค
นะอย่าลืมนะคะคลิปนี้ถ้าชอบก็ต้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะแล้วก็ในช่อง Facebook ก็เหมือนกันช่วยกันติดตามให้ด้วย จี้เพ็กขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะลูกค้าคนหนุ่มด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย